วันนี้เขาจะเปลี่ยนโช้คแล้วค่ะทุกคนด้วยเนื่องว่า เดี๋ยวให้เบิ่งโช้คก่อน
เบิ่งบาดแผล
นี่บาดแผลมันขาดออกเลยไหมเบิ่งทั้งสองข้างเลยเด้นี่ โช้คป๊อปซิ่งนะคะ ทุกคน ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ความเสียหายของป๊อปซิ่งมันตื่นมันขำมาอยู่ เราก็จะมาเปลี่ยนโช้คนะคะ กับน้องแดงของเรานะจ๊ะนี่ โช้คน้องแดงของเราถูกแพงแดงไว้ก่อน นี่ค่ะ โช้คลำใหม่ ใส่ป๊อปซิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวใส่สร้างเพิ่นจัดการให้เด้อ
เรา
สร้างจำเป็น
เอาออก
ถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะคะจักอีหยังต่อหยังหลายอย่าง ถอดโครงเพิ่นออกก่อน เพิ่นมีระบบล็อกทั้งคันนะคะเนี่ย ระบบล็อกทั้งคัน เพื่อว่าไม่กันสั่นกันสั่นกันสะเทือนของป๊อปซิ่งด้วยค่ะเนี่ย ระบบการสะท้าน <laughs>
ปึ๊บ
ถอดประกอบแล้วจ้ะนี่ อันนี้คือด้านในของป๊อปซิ่งนะคะตอนนุกมันค่อยถ่ายเด้นี่คือด้านในของป๊อปนะคะถอดสายไฟเดี่ยวไฟเลยระบบไฟเดี่ยวเขาพร้อมนะคะ ตัวนี้ มีไฟเลี้ยวมีไฟหน้าไฟหลังนะคะเดี๋ยวซาคุณจะถอดออกก่อนแน่อันนั้นตกไปรุมพุ่นละกันไกลใกล้ตกไปหัน
อะไร เออเออจัดการ
ระวังกันนี่เดี๋ยวมันอาปากกันนะตัวนี้ก็จะเป็นแบตลิเธียมนะคะนี่แบตก่อนฝานี่เป็นแบตลิเธียม แบตลิเธียม
บ่ได้แกะรุ่นจำ
ไม่ได้แกะนานมากค่ะ ตั้งแต่ทำน้องมา3 ปีคือบ่ค่อยได้แกะค่ะมีแต่โยกกระดานออกซื่อๆนั่นโยกอันนั่งออกซื่อๆบ่ค่อยได้ถอดออกนะคะบ่ค่อยได้แกะข้างตัวนี้เลยนี่ข้างในน้องป๊อปซิ่งจะเปลี่ยนโช้คแบบโอ้ยก็ว่าแต่สิได้มาตรฐานแน่ละวะขี่มาเหมือนนั่นก็มาจอดปกติเลยทุกคนมานี่สิไปทางอื่นเอ้ารถมันคือดึงดึงปกติมันดึงดึงดึงปกติกันเลยเอ้าโช้คผุแบบโช้คผุทั้งสองข้างเลยโคตรหมานเลยอ้าวก็ไปทำไปจับซอยน้ำพ้อยแน่เออไปถ่าจับซอย จับไว้นั่นจับไว้นะพ่อยดึงออก นี่บทบาทในหนาทีนะแหม่
เอาออกไป
ยกออกไปบ้างค่อยๆเด้พูนเอาไปบ้างนะพูนเออว่างไว้ดีๆอย่าให้มันแตกเป็นได้ขาด ขนาดผัวขี่รถล้มทุกคนถามว่ารถแตกบ่ผัวเป็นยังกระซางยานไฟเบอร์มันแตกนั่นเคยไปขี่รถล้มทีนึงความคือดึก
อะไรดึก
ๆนี่บ่ล้มบอกเนาะ
ๆจะดึก
ไม่
เฮ้ยไม่ยัง
นี่ไหมโอเคป่ะเออ
บ่เกี่ยวกัน
เบิ่งโชว์คนเฮ็ดตะลอยอยู่นะ โซกเฮ็ดตะลอยแต่ว่าสิหาอีหยังคันออกได้บ่
นี่คือกล่องควบคุมเขา กล่องควบคุมตัวนี้แป้ง12โวลต์
อาจจะมีเสียงลมไหมนะคะเปิดพัดลม นี่แกงแปลงเอ้ยกล่องควบคุมนะคะทุกคนแล้วก็มีแบตนะคะ นี่พวกระบบพวกเมื่อกี้ฝุ่นเพราะว่ามันบ่เคยได้แกะเลย
ตัวนี้มันอัน สัญญาณ เปิดกุญแจ
จากสายอีหยังตัวยังบ่ฮู้ดอก
ตัวนี้เป็นแป้ง 12โวลต์
สายมารีโมทเนาะ แปลงตัวมีตัวแปลง12โวลต์นะคะ
แป้งไฟหลังไง
น้องป๊อปของเรากับหล่อตัวนี้จักวัตต์ก่อน
ร้อนเนาะ ร้อนนี่1,500
1,500 วัตต์ค่ะตัวนี้จะจักวัตต์ก่อน 3,000 บ่ นี่
2,000
2,000 วัตต์นะคะกับ 1,500 นะคะ บิดจวดจาดกว่ากันนะทุกคน นี่ จะให้เพิ่นแกะอุปกรณ์ออกก่อนนะคะเด้อ
ไปหาตัวสามเหลี่ยมมาถึงบ่ตัวมันสามเหลี่ยม แต่เราเป่าว่า เอามัน หาไปคน
แบบกี่ไปหล่อไปไหน กี่ไปหล่อแรกก่อนไปไหนหาหล่อบ่บอกหล่อไปปะปะ
เราไปเรียนแซง
เดี๋ยวเราจะขอ
ทำหมูได้สิออก
ไม่ได้พาแต่เป่า
เป้าที่ทำออก
บ่
จับไว้ดีๆเป้า จับข้างเทิงนะไว้เดี๋ยวรถมันสิลงมาทางนั้นเพราะมันต้องยืดโต้ขึ้น
แบบนี้มันเดี๋ยว
คือแบบสนิมทุกคนเลย นี่ค่ะ
สงสัยนะมีนักเกินมั้งมันก็เลยหัก
นี่มันสนิมมันขาดเลยนะคะทุกคน
ไม่หรอกไม่
ระวังดิอีดี นี่ค่ะระบบเขา นุกก็บ่รู้ว่าจะเอาแบบไหนนุกเลยเห็นแบบนั้นนุกก็เลยเอามานะคะทุกคน
กลับไปแล้วลูก
เนาะ โชคแบบว่าอันนี้ นี่โชคเข้ามาก็เอาสีแดงมาจับไว้ได้เป้าเนี่ยจับตัวโค้งมาทางเทิงนะไว้
โอ้ยดอกเงิน
อยากมีคนช่วยคนก็อยากช่วยนะคะหมาก็อยากช่วย จังอะไรกับพิงเสาอะไรเนาะ มันจังอะไรพิงเสาก่อนระบบจอดฉุกเฉิน เอาก่อนคนก่อนจะได้ปลาก่อน
ที่แคบที่แคบ
สร้างพ่อบอกว่าขาดว่าซื้อมามันยาวเกินนะคะทุกคนเขายาวเกินนะจ๊ะแต่ว่าก็ลองใส่ดูก่อน เพื่อนนั้นก็สองเทือมันอยู่มากเก่านะมันน้ำมันไหลอุ้ยแต่ว่าแบบนี้น้องมวนโคตรเท่เรียกว่าน้องมวนน้องป๊อปซิงโคตรเท่มันหลุดนะหลุดดักเนี่ย
บอกให้ดัก
เออเดี๋ยวผมลองเบิ้งแต่ยังไงตอนมันถึงค่าต่างอย่างเนาะลองจะสูง ก็ลองดูก่อนเพราะมันมีรถขี่จ้ะ เพราะว่ามันขาดทั้งสองข้างเลย
อยากเสียมันใส่ของ
เดี๋ยวไปหาซื้อมาใส่เอาแต่ก็จอดฉุกเฉินกับพิงเสาไปก่อนดูระบบพิงเสา เออผมลงน้องต้องงานจักรยานอยู่ตัว
มันไม่ยาวนะ
เออแล้วมันเฮียค่ะมันเป็นรถมันรถไฟฟ้าน้องป๊อปซิ่งรถไฟฟ้าทั้งคัน เอาเดี๋ยวเขาปิดบางงานลงแบบนี้เนาะ เอาขันขันขันแน่นๆนะจ๊ะอย่าแน่นเกินนะจ๊ะโอเค
ยกกระเป๋า
ต้องยกมาขึ้น
อย่างกระเป๋า
จริงแล้วมันมีมันซื้อมาสีใส่สีก็แล้วเนาะมันมีรถขี่แล้วใส่ก็มีรถขี่โอ้ยสั่งใส่ที่ต่างแล้ว
ยกไป
ไหมเอามาสอง ยกมาใส่เลยดิไปเปล่าไปยังไม่ซื้อเลยที่ลงไปเขามีรถขี่หนึ่งตัวเอาไปมาเดี๋ยวไป
อย่าขายหกเลย
โอ้ยมันยังนี่เดี๋ยวยังไปคือพวกใหม่นี่ไปนำนี่มาให้กันนี่
ไม่พลาด
เออนี่นี่
พี่น้อง แม่ยังปกติเป็นตัวเดียวเลย
แม่ครับปกติเราไปโชว์เดียวเนาะเดี๋ยวไม่เห็นมันสองระบบ เปลี่ยนอีกข้างเปลี่ยนอีกข้าง
เดี๋ยวไปดู
เขาให้เบิ่งงานเขาบ่ได้ให้เบิ่งกล่องเปล่า ว่ามีคนอยากช่วยเหรอคะเนี่ย
ที่ได้ส่งหักสองขา
โอ้มันก็ขี่หลายปีแล้วเนาะนั่นมันโซกว่าแท้เนาะ
ไม่ถึงโตแก่
มันแพง โซกพิยัน เหรอว่า
เดี๋ยวสักยัด เขาเนี่ย มีตัวที่มันก็เสีย
จะอยู่ใส่ อยู่สิใส่ครับ
เอา เติมแดงมัน เดือดทอดมัน
สนิมมันกินหอรถมันวะ ดูสนิมกินรถ ขยับแล้วขยับแล้ว
ถึงไม่แก่ ปะ พัดลมไม่ได้ร้อนว่ะ
จับไปเด้อ
โอ้ย สนิมแดง อ๋อ
น้อยตีดับผาเกอ
โป๊ะมันนึง มีแค่เงา
เนี่ยขนาดที่สีขาดวันนี้ มันเป็นสนิมมันหนันแล้วเนี่ยเนาะ สนิมมันกันหนันนะเอามาดูดิ
โต๊ะมาเป่า
โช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 
เนี่ยค่ะ ระบบคือเข้าสนิมทั้งหมดนะคะทุกคนจักหน่อยหล่อมันหันก็คือสีขาดเนี่ยนั่นวะ เบิ่งแล้วอัด3อัด4คือสีขาดปุเลย
อาสามก็บ่รอดแล้ว
บอก อะไร ผมพอละ
พื้นที่คับแคบด้วยค่ะทุกคน
ปวดออกมา นะ
แม่นต้องคั้นนั่นนะอ้นจะเอาออกเบิร์ดมันก็ขี้คานนะคะ ตัวนี้บิดแห้งกว่าเก่าได้เหมือนใส่โซกใหม่เด้อ ที่แต่ว่าโซกบรุษแล้วขนาขี่แล้วเราไม่ขี่มันขำใหม่ในบุ บ่ได้หูเลยหูตาจอดเท่านั้น ลงจอดอย่างปลอดภัย รู้สึกว่าแต่ว่าอันข้างหน้าบ่ดีแต่ว่าข้างหลังโซกรุด โซกขาด
โชคแบบใหม่ ไม่เอี่ยม
ต่อไปก็ต่อบางอย่าง เอาสื่อออนไลน์เลย
แม่นเดี๋ยวนี้เขามีแบบซื้อออนไลน์มาต่อประกอบเองนะคะทุกคนสามารถดัดแปลงได้เองนะคะใส่ในครัวเรือนเนาะ ไม่ได้ขี่ออกไปทางอื่น ขี่รัศมีประมาณ3 โลนี่แหละสำหรับหนูนะ
3 โล
3 โลไปกลับกับประมาณ6 โลยังไกลๆแถบๆนี้นะ ไม่ได้ขี่ไปนอกหมู่บ้าน
ขี่สมุด
แม่ขี่ทุกวันค่ะ รถไฟฟ้าจะมี2 คันนะคะทุกคนนี่กับรถคันเวฟคันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ นี่แล้วก็เป็นน้องป๊อปซิ่งนะคะทุกคน
เว็บ110ไอโซ
ใช่หรอสิไป ใน
610ประมาณสูงสิ
ตัวไหนมันดึงคือเขาสิได้ใส่เครื่องพนัดคือว่า ใส่ระบบอันนั้น
ระบบหลัก
อันนี้ก็สิใส่
ระบบหลัก
เอ้า
อัน ถอดกรุบกรับ ลงใส่นั่นบ่
เอาหน็อตตัวไปใส่ตัว
เนี่ยมันได้อยู่บ่มัน
นี่คือ อ่า
ขันนี่ให้รอรุดเด้ โอเค ค่อยประกอบนะจ๊ะให้ขันน้อง
ดึงดูบ่
มันสิซึบๆเลยบ่ แม่นเติงเติงเติงบ่หรือมันได้เอาหยังออกอยู่บ่
ฮะหมดแล้วยัง
มันคือแข็งแห้งแท้บัดนี้
โอ้โห
หรือเขาต้องขยับตัวนั้นลงอีกก็ได้อันดำๆนั่นได้บ่
แค่แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
โป๊ะแตกเอาหัว
<laughs>
มาพอแล้ว
เอาอันนั้นคัดไว้ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาประกอบด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ต่อสายไฟกันปะ ต่อไฟสายไฟเลี้ยวไฟเอามันประกอบทุกอย่างเลยดูกันนี่
กลับไปหลุดออกไปเลย
ต่อสายไฟหลังไฟเดี่ยวนะคะทุกคนมันนั่นนี่ถอดเสียบไปก่อน
เตียง
กุญแจ อะไรกันเลย ระบบสัมผัสนะคะรถดิฉัน เดี๋ยวไปเอามาก่อน เปิดเลยเด่น ดีเดมคือบัตรแตก ทางนึง
เอ้าอะไร บ่ติด
ดีเดมันป้าจ้าไป
มือ
เปิดไว้เปิดไว้
เปิดไว้ตัวไหน รุดไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นน้ำสายมัน
ไปไม่ออกไม่เสียว
เปาอย่ามาบูลลี่นะเปาฉันไปส่งเธอทุกวันนะเธออย่ามาบูลลี่รถฉันนะ
มาไป
อย่าบิดเด้เขาปลาเลยดิ ป๊อบสิ่งมีไฟมีอันนี้เด้อทุกคนมันเจ้าสิมาบูลลี่รถข่อยไปได้เด้ รถนี้นะคะหนูขับประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะรถนี้ <laughs> แต่มันบิดได้หลายอยู่ค่ะเจ้าสิกาขี่บอแค่นั้นเอง90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
จุกเลย เลยจุกเลย
ไปยังคือจุก
โอ้
เนี่ย
เรื่องบุหรี่รถยนต์
ต่อห้องขี่รถซุยสอนซุมืออยู่
นี่ไง
ทางนี้เดี๋ยวมันนี้ กูเปิดไฟเดียวฟังนี้ก่อน ไหน
รุดอีกอยู่บ่
เออ
อ้าว
โอ้ย
ประกอบแล้ว
รถอีหยังดอกรุ่นดีนี่ เอาไปจับให้นะพ่อยเออได้แล้ว
โอ
รถ้
ยเสียรถเก่า
มันมาแต่รถหนีเก่าได้เก่าเหมือนกับเก่าจับไปที่เราเปล่า
มันขวางบ่
ขวมันหลวมบ่ เออ ไหน เออ เดี๋ยว
<coughs>
ดีเลยก็แปลกๆเลย
มันต้องลองสองข้าง
โอ้
ก็เปิดเดี๋ยวดีว่าหัน
โอเค ประกอบแล้วพี่
จับไว้จับซอยน้ำพ่อยไว้ อันนั้นพ่อมีไอ้โต้เคเบิลสีแดงน่ะ
กับบ่ฮอด
อ๋อเอาสีดำเนาะเอาสีขาวเนาะรุดเหรอ
มันบ่ฮอด
โห
มันไม่เจออันเนาะ
เดี๋ยวไฟเหลือรถนั้นมีการตด
ไปสิครับไป เป็นไงบ้างเราอยู่ได้เราได้ ประเด็นมันพาแต่บ้างแต่เอาอาทิตย์ว่าแล้วบอกต้องมันเนาะ เรื่องทางการประกอบ ยังไม่ เดี๋ยวนี้ขาหนึ่ง
ไป
ระบบมันแตกแยกว่าบ่ค่ะบ่อันนั้นน่ะมันคือตามอยู่ เบิ่งมาข้างหน้ามันอยู่ส่ำนั้นบ่
มันรูดไงเลย ลืมไป
คือว่า
จังเลย
เรียบร้อย ลืม
ฮะ
ออกแบบได้แบบแปลกแห้ง กระเป๋าง่วงเลย สะดอกกุญแจแบบง่วงเลย ทุกคนอันนี้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันเป็นบอกสุดเคยเนี่ยก็คือว่าบอกนะอยู่บอกเคยเนี่ยก็กล่องนะทุกคน เนี่ยค่ะระบบป๊อปซิ่งใส่ได้เยอะมากนะคะของได้เยอะมาก
ใส่เบียร์ รถดับ
รู้สึกว่าเสือสมิงสิมา
จะสมิงเหรอ
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เด้อผม
<laughs> แห้งก็
ฮัก
ถอดประกอบออกเบิด
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เด้รถเก่า
บอมันก็อันนี้ออกอะเนาะเรื่องเธอ
มันบ่แม่นว่าอัน
เนี่ยออกหมดเลย
แต่ว่าทาง
โอเคในเขาล็อกได้ทุกคนเพิ่นมีล็อกของเพิ่นเด้
อืม
ล็อกคือจิ๊กซอว์น่ะล่ะ
อืม
พยายามตกหลุมแต่ละเทื่อก็ดึงออก เพราะว่ามันเทื่อมันแกะดูแกะจังซี่นะคะทุกคนก็เลยบ่ทนแบบที่สิไปหัดนั่นนี่ไว้เนาะเอาแบบซ้ำหนึ่งก็พอ เอากุญแจเปิดโอเคแล้วบ่
อืม
ถือสวมเอาอันถือสวมนะเป้า
อันไง
ถูออก
อันไงดี
เนี่ยค่ะน็อตหลักๆก็จะมีอยู่3ตัวเนี่ยนะทุกคนถือว่าเป็นน็อตหลักๆเนาะ น็อตหลักแล้วก็จะมีน็อตมองนีบ่
แก่งเดี๋ยว
แล้วก็น็อตเบิ้ล2อันนะคะทุกคนสิบ่ค่อยมีน็อตหลายปานใดสิบ่ค่อยใส่ พยายามแกะมันก็บ่ทนแกะน่ะนะ
โอเค
มีสายอย่างบ่ล่ะ
พี่ก้มลงมาอีกหน่อยมันไม่เห็นหน้า ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
มันค่านี่มันมาเขาล็อกนี่มันติด
ตรงนี้ล็อกข้างหลัง
บ่ดีค่ะมันค่าเนาะมันปอกขามันก็เขาล็อกกันพอดี มันก็สิบ่ นะคะจะใส่น็อตข้างบนนะคะคันน็อตตรงนี้นะจ๊ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยก็จะมีน็อตอยู่นี่ พอนะคะ4ประมาณ6 7 ตัวรถคันนี้มีน็อต7ตัวถอดสามารถถอดได้นะคะ โชกอะสูงนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นอย่างหรอก
ไม่ใช่หลาย
เดี๋ยวเข้าไปหาอันนี้บ้างไปหน่อยไปตั้งติดตั้งนะคะทุกคน เปลี่ยนโชคน้องป๊อปซิ่งนะคะ ป๊อปไฟฟ้าของเรานะจ๊ะ ป๊อปอยู่ในคลิปนั่นแหละเนี่ยค่ะอีน้องป๊อปซิ่งอัด2ทุกคนเบิ่งคนอัดเดประมาณ300โลค่ะในรถคันนี้ <laughs> พอไปใจสีโซ่ขาด อาจจะผุนะคะอาจจะวัสดุได้หลายหลายอย่างนะคะมันก็เฮ็ดให้ผุเนาะ ตัวโชคของเขา
ขันหลายบ่ได้ครับแก้ยาก
แม่นว่าย่ามเข้าฉุกเฉินแกะบ่ทนขันนะคะทุกอุปกรณ์ บ่ทนหา
ซิปเบอร์ที่ก็ คันที่ซ่อมมันก็บ่ได้มีหยังกดตัวนี้ออกใส่ได้แค่พวกตัวเดียว
แม่น
ผมยกออกหมดเลย เบิ่งเดียวลอง เบิ่งแบตเบิ่งเนี่ย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เปิดออกก็เห็นผม
แม่นะคะมันก็เปิดสามารถเปิดออกได้เบิดเลยนะคะทุกคนนี่เขาก็บ่ได้มีหยังหลาย แน่ๆๆๆเดี๋ยวรถหลุม เนี่ยค่ะเพราะว่ามันสูงนะคะ ทุกคนได้ต้องหาอันนี้ค่ะ
เปิดปิดได้
นี่ประมาณนี้นะคะ น้องป๊อปซิ่งเรียบร้อยแล้วจ้า
มันจะออกไปเทศ
เปลี่ยนโชคเรียบร้อยแล้วเอาให้มันแบตเบิร์ดเด้เพราะในซาร์แบตอยู่
เทศครับ
โช้คหน้าก็สิแตกล่ะ ไปไป โช้คอันนี้ก็ผุเลยทุกคนนี่ สีมันแตกแล้วนี่
เออ ของเก่าเนาะ
นี่มันแตกแล้วสิเด้
30 ปีแม่ง เฮ้ย ปีเดียวอะ บ่ถึงผลิตปี คันเป็นปีไทยประมาณปี 38 ประมาณเนี้ย 38 37 ประมาณ
เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ปรับซิ่งเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวก็สิหานี่มาค้ำเพิ่นใหม่ <laughs> เพิ่นเอาไปสิล่มได้จ้ะ นี่เรียบร้อยแล้ว โดยช่างพลอยทำได้ทุกอย่างนะจ๊ะ